ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่ามัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ส่งผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด สิบสอง ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ สิบสอง และมีเลขประจำดาวเท่ากับเลขแปด ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นตัวแทนของเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูหมายถึงการที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนฉลาดแกมโกง หรือมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน กล้าได้กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม แต่ในแง่เสียคือการลุ่มหลงมัวเมากับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เป็นคนชอบสร้างภาพหรือหลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกคุณธรรม ดาวราหูหมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง อาชีพที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพสีเทา รวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นดั่งเงา เช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองและดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูจะย้ายมามีกำลังมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาดาวราหูในราศีพฤษภมีตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิจ หมายถึงตำแหน่งที่อ่อนแอหมดกำลังไม่ส่งอิทธิพลกับดวงชะตา แต่เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษจะเรียกว่าดาวราหู เป็นตำแหน่งเทวีโชค หมายถึงความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตามหานิยม การส่งผลให้คนเมตตารักใคร่ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสตรีจะได้โชคลาภมากกว่าผู้เป็นบุรุษ ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร ดาวราหูหมายถึงการเงินรายได้ทรัพย์สินเงินทองของคนราศีมังกร โดยราศีมังกรมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวราหู ทำให้คนราศีมังกรไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากการที่ดาวราหูย้าย ก่อนหน้าวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวราหูอยู่ในราศีพฤษภตำแหน่งนิจ อ่อนแอหมดกำลัง ทำให้ในบางช่วงเวลาคนราศีมังกรจะเกิดปัญหาในเรื่องการเงิน แต่เนื่องจากดาวราหูอยู่ในภพปุตตะ หมายถึงสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ บุตรหลานบริวาร ทำให้คนราศีมังกรได้รับผลดีมีโชคลาภ ได้รับผลประโยชน์จากเด็กลูกหลานบริวาร หรือได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆ มีวิธีการใหม่ๆในการหารายได้ หรือมีรายได้เพิ่มขึ้น ราศีมังกรบางคนจะได้งานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมต่างๆ งานบันเทิง การเสี่ยงโชค การได้รับรายได้จากโปรเจกต์งานใหม่ๆ แต่รายได้ทรัพย์สินของคนราศีมังกรที่ได้รับเข้ามา ก็จะหมดไปกับบุตรหลานบริวาร หรือเป็นช่วงที่บุตรหลานบริวารของคนราศีมังกร ติดเกม ติดอบายมุข ติดการพนัน หรือเป็นช่วงที่บุตรหลานไม่ค่อยเชื่อฟังคนราศีมังกร หลังจากที่ดาวราหูย้ายในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดาวราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพพันธุ ในทางที่ดีคนราศีมังกรจะมีโชคลาภในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ยานพาหนะ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะมีโอกาสร่ำรวย ประสบความสำเร็จด้านการเงินที่มาจากทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ หรือถึงเวลาที่คนราศีมังกรจะได้ซื้อบ้านซื้อรถยนต์ใหม่ แต่ในทางลบ คนราศีมังกรก็ต้องระวังเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่ ระวังถูกหลอกถูกโกง โดยเฉพาะการชักชวนไปลงทุน ในโปรเจกต์โครงการต่างๆ ประเภทอสังหาริมทรัพย์ พวกไปเก็งกำไรซื้อที่ดิน คนราศีมังกรจะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยเฉพาะการซื้อบ้าน ซื้อโรงงาน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ต้องพิจารณาให้มาก ตัวอย่างเช่น บางคนซื้อที่ดินแล้วถูกโกง บางคนมีปัญหาในเรื่องมรดก โดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน คนราศีมังกรบางคนที่ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านซื้อคอนโดมาปล่อยให้เช่า ปรากฏว่าไม่มีคนเช่า แถมต้องปวดหัวกับการหมุนเงินมาผ่อนชำระหนี้ ขาดรายได้จากการให้เช่าและขาดสภาพคล่องทางการเงินซ้ำไปอีก บางคนจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย การซื้อบ้านซื้อรถยนต์ การชำระหนี้สินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ มีโอกาสที่จะสร้างหนี้สินระยะยาวเกี่ยวกับการผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือถึงเวลาที่ต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ระวังปลวกขึ้นบ้าน ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ยานพาหนะเสียหาย หรือถึงเวลาซ่อม ซ่อมครั้งใหญ่ทำให้ต้องเสียเงินมาก หรือบางคนจะได้รับผลกระทบรุนแรงจากดาวราหูเรื่องไฟไหม้บ้าน ระวังภัยโจรขโมยขึ้นบ้าน ระวังยานพาหนะจะถูกขโมย หรือเกิดสูญเสียทรัพย์สินขนาดใหญ่ นอกจากนี้คนราศีมังกรต้องระวังในเรื่องของครอบครัว จะสร้างภาระทางการเงินเพิ่มเติม เช่น คนในครอบครัวไปสร้างหนี้สินมาให้คนราศีมังกรต้องไปชดเชยหนี้สินแทน ต้องระวังคนในครอบครัว คนในบ้านจะล้มป่วย ทำให้มีโอกาสเสียค่าใช้จ่ายมากกับการรักษาพยาบาล หรือคนในบ้านไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อบายมุขต่างๆ เช่นการติดเกม ยาเสพติด เกิดคดีความแล้วไปกระทบถึงเรื่องการงาน การเงิน บรรยากาศในบ้าน ในครอบครัว เกิดขาดความสงบ มีความวุ่นวาย ความแตกร้าวภายในครอบครัว เกิดการทะเลาะกันในครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สำหรับคำแนะนำในการแก้เคล็ดดาวราหูสำหรับคนราศีมังกรคือ ขอให้พยายามวางแผนในเรื่องการเงิน เพราะดาวราหูหมายถึงเรื่องของการเงิน และให้มีสติในเรื่องการใช้จ่ายเงิน และการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ควรทำประกันภัยบ้าน รถยนต์ ที่ดิน หรือการทำประกันสุขภาพ ประกันชีวิตของตัวเองและคนในครอบครัว เพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในด้านการเงิน และการลงทุนจากดาวราหู สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น เนื่องจากดาวราหูหมายถึงเงา จึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่นการถวายปัจจัยเป็นค่าไฟถวายวัด การถวายหลอดไฟ หรือการทำบุญที่ให้แสงสว่าง ทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษา หาโอกาสไปถวายพระพุทธรูป หรือบูชาพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วัดโพธิ์เป็นต้น